คุณเคยสงสัยบ้างไหมคะว่าทำไมบางคนอายุ 40 แต่หน้าดูเหมือน 50 ในขณะที่บางคนอายุ 50 แต่หน้ายังดูเหมือน 40 เลยค่ะ ไม่ใช่เพราะนอนน้อยหรือทานอาหารไม่ดี แต่เป็นเพราะว่าอายุเซลล์ของคุณแก่ไปล่วงหน้าเป็น 10 ปี โดยที่คุณไม่รู้ตัวค่ะ วันนี้นะคะคุณจะได้เรียนรู้ว่าอายุเซลล์ของคุณคืออะไรทำไมถึงสำคัญกว่าอายุในบัตรประชาชนของคุณ และคุณสามารถย้อนมันกลับมาได้ตั้งแต่คืนนี้ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่คุณอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อน หรืออาจเคยได้ยินแต่ไม่เข้าใจอย่างลึกซึ้งนั่นคืออายุเซลล์ค่ะ หากคุณกำลังพูดว่าคุณอายุ 45 นี่คืออายุตามปฏิทินค่ะ แต่อายุเซลล์ของคุณอาจจะ 55 ปีแล้วก็ได้ค่ะ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะคะ คุณลองจินตนาการดูนะคะว่าในร่างกายของคุณประกอบไปด้วยก้อนอิฐเล็กๆเรียงตัวกันค่ะ ซึ่งก้อนอิฐเหล่านี้ก็คือเซลล์ในร่างกายของเรา เมื่อร่างกายของเราอายุมากขึ้นค่ะ เซลล์ถูกใช้มานานก็เริ่มเสื่อมสภาพลงไปเรื่อยๆนะคะ การทำงานก็เริ่มมีประสิทธิภาพด้อยลงค่ะ แล้วก็เริ่มซ่อมแซมตัวเองได้ช้าลงค่ะ Biological age นะคะ หรือว่าอายุเซลล์หมายถึงตัวบ่งชี้ว่าเซลล์ในร่างกายของคุณทำงานได้ดีมากน้อยแค่ไหน และเสื่อมสภาพไปมากน้อยแค่ไหน และยังมีงานวิจัยรองรับด้วยนะคะว่าตัวคุณสามารถที่จะทำให้ biological age ของคุณเนี่ยอ่อนเยาว์ลงได้ค่ะ ด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมค่ะ ฟังมาถึงตอนนี้แล้วคุณคงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าอ้าวแล้วคุณจะทราบได้ยังไงแล้วว่า เอ๊ะอายุของคุณตอนนี้ biological age ของคุณเนี่ยแก่กว่าวัยอยู่หรือเปล่า ให้ดูง่ายๆจาก 5 สัญญาณเตือนเหล่านี้ค่ะ 1. พลังงานของคุณเริ่มลดลงค่ะ รู้สึกเหนื่อยง่ายนะคะ นอนมาทั้งวันแล้ว แต่อาจจะรู้สึกว่าเพลียอยู่ทั้งวันเลยค่ะ2นะคะ ผิวของคุณจะเริ่มหมองคล้ำไม่สดใสเหมือนเมื่อก่อนค่ะ เริ่มมีริ้วรอยนะคะ แล้วก็หย่อนคล้อยค่ะ 3. ภูมิคุ้มกันเริ่มอ่อนแอคุณจะเริ่มป่วยง่ายค่ะ ไม่สบายบ่อยนะคะ เป็นหวัดง่ายแล้วก็หายช้า 4. ฟื้นตัวเองได้ช้าค่ะ เวลาไปออกกำลังกายก็รู้สึกว่าปวดเมื่อยนานกว่าปกตินะคะ เวลาเป็นแผลแผลก็จะหายช้ากว่าปกติค่ะ และสุดท้ายนะคะ ความจำเริ่มไม่ดีและ ความจำสั้นนะคะ แล้วก็หลงหลงลืมๆค่ะ หากคุณเริ่มมีสัญญาณเตือนเหล่านี้มากกว่า 2 ข้อ แล้วก็อาจจะเป็น 1 สัญญาณนะคะ ที่กำลังบอกคุณว่าอายุเซลล์ของคุณเริ่มจะแก่ก่อนวัยแล้วค่ะ และนี่คือ 5 สาเหตุหลักนะคะ ที่ทำให้เซลล์ของคุณแก่เร็วค่ะ 1. อนุมูลอิสระเกิดจากมลภาวะความเครียดอาหารแปรรูป มันจะไปทำลายเซลล์ของคุณค่ะ 2. การอักเสบเรื้อรัง การอักเสบที่ไม่หายสักทีนะคะทำให้เซลล์ของคุณอ่อนแอลงไปเรื่อยๆค่ะ 3. ความเครียดเรื้อรังค่ะฮอร์โมนความเครียดนะคะ จะส่งผลเสียต่อการทำงานของเซลล์ในร่างกายของคุณค่ะ 4. นอนหลับไม่เพียงพอค่ะทำให้ร่างกายของคุณนะคะไม่ได้ซ่อมแซมเซลล์อย่างเต็มที่และสุดท้าย 5. ทานอาหารที่ไม่เหมาะสมค่ะ น้ำตาลของทอดอาหารแปรรูปเหล่านี้นะคะล้วนเป็นตัวเร่งการอักเสบและอนุมูลอิสระในร่างกายของคุณ ถ้าคุณอยากทำให้เซลล์ของคุณอ่อนเยาว์ลงนะคะ ก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงอาหารเหล่านี้นะคะ แต่คุณไม่ต้องกลัวไปค่ะ ปุ้ยมีข่าวดีมาบอกนักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าอายุเซลล์ไม่ใช่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ค่ะ คุณสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงและ reset อายุเซลล์ของคุณให้อ่อนเยาว์ลงและแข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ ด้วยการนอนหลับที่ดี ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและโภชนาการเฉพาะค่ะ ซึ่งคุณสามารถเริ่มต้นทำมันได้ตั้งแต่คืนนี้ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของซีรีส์ Reset อายุเซลล์ย้อนวัย หากคุณสนใจฟังต่ออย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเตรียมรอไว้ได้เลยนะคะ และอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนที่สนใจเรื่องย้อนวัยนะคะ เพื่อเป็นเพื่อนร่วมก๊วนย้อนวัยไปด้วยกันค่ะ หากคุณสนใจคลิปแบบนี้นะคะ ช่วยคอมเมนต์บอกปุ้ยให้รู้หน่อยนะคะ เพื่อปุ้ยจะได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ให้คุณอีกค่ะ แล้วเจอกันตอนหน้าหยุดแก่ทันทีแค่รู้สิ่งนี้ค่ะ และคุณจะเข้าใจทันทีค่ะว่าคุณสามารถควบคุมความแก่ไว้ได้ค่ะ สำคัญมากๆนะคะ อย่าพลาดค่ะ